สวัสดีค่ะพี่น้อง เจนเทิน Channel อีกเทื่อนึงนะคะ มื้อนี้นะคะเฮาสิมาอัปเดต พิเศษพิเศษค่ะโครงการพันล้านของเจนเทินคือเก่าแล้วค่ะเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ มึงเนี่ยค่ะ ด้านหลังของเจนเทินเป็นอย่างคะ ต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ เฮาสิมาเบิ่งกันว่าเกิดหยังขึ้นกับต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย กอกล้วยเจนนะ หนึ่ง สอง พู้นนะคะแหงนข้อตั้งพู้นนะคะบ่ธรรมดาเด้อค่ะ แหงนข้อตั้งบาพู้นเด้อค่ะ สองเงา กล้วยมีสองกอโอ้ยเอิ่นจังไดเอิ่นกอเนาะกอกล้วยเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต้นใหญ่คักบ่คะ พู้น แต่ละต้น โอบกอดไม่ไหวพู้นแหล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ กอนี้มีอยู่สามต้นจงไว้สามต้นนะคะ สูงเสียดฟ้าเลย อันนี้คือต้นแรกอีหลีนั่นตายแล้ว ตายลงซื่อๆนี่ค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ค่ะ ปลูกใช้เวลาปลูกเท่าไหร่คะ โอ้มันเข้าปีที่สองที่สามแล้วบ่คะนี่ สองปีกว่าแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นบ่คะ เพิ่งสิออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ ใช้เวลา2 ปีกว่า จังเห็นดอกค่ะ คักบ่ค่ะพี่น้อง ป๊าดเจนว่า เพิ่นน่ะ เจนว่าสิพาพี่น้องกัน จุดธูปขอเลขอยู่ค่ะ <laughs> มีผู้หนึ่งแนะนำว่าเอ้ย ใช้โดนปานนี่ มา จุดธูปกับแม่ตานีเถอะว่าซั่น ขอเลขกับแม่ตานีเถอะจะไม่น่านะนี่ เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ พี่น้องค่ะกล้วยน้ำว้า บ่ได้ทำความสะอาดอะค่ะเฮ็ดบ่เป็นบ่มีแนวตัดตัวสูงปานนั้น โอ้ย สูงจักเมตรบุนี่หั่นน่ะ ประมาณ4 เมตรพุ่นล่ะ ต้นหนึ่งพุ่นน่ะแหงนคอตั้งเลยค่ะ เออเพิ่นออกลูกเนาะ เพิ่นก็สิออกปีให้เห็นนี่ล่ะนะ นะพี่น้องคะ จักสิได้จักหน่วย จักสิได้เครือ จักเครือนี่ก็จักสิได้จักเครือจักหวี เห็นแหลมจอดลอดอยู่ค่ะ เอ้ย มื้อใดก็มาแนม มื้อใดก็มาแนม มาแนมเบิ่งต้นกล้วยว่า โอ้ย ยามใดน้อสิถอดดอก สิถอดดอก สิได้ผลน้อของบ้านเพิ่นน่ะนะ ปลูกไว้ซื่อๆ บ่เคยถืกน้ำ โอ้ย ของเพิ่นละออกดอกออกผลพุ้นน่ะ ของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ จนสิได้จุดธูปขอเลขเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกลูก ขอคักๆ ล่ะค่ะ ขอคักๆ ถ้าเบิ่งโลด ใกล้มื้อกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นวันพระว่าซั่น เจิ้นสิจัดหนักจัดเต็มแล้วก็นะ เอาธูปจักดอกนอ แนะนำมาหน่อยเด้อ เจิ้นน่ะนะ หด หดทุกมื้อ กล้วยเจิ้น เพราะว่าใช้รูปแบบสปริงเกอร์เลยพุ้นน่ะ เปิดใช้เลยพี่น้องค่ะ ทะนุถนอมก้อมเกลี้ยงพะนะ อันนี้ไม้ซาวนี่ ไม้ซาวตัดดอก แต่ว่าหันพอไปเคนี่ ใช้การบ่ได้ดอกค่ะ นี่ก็กำลังหดน้ำ หดน้ำยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าหดบ่ทัน อันนี้ก็จักสิออกดอก ยามไปเบิ่งท่าคือสิออกดอก ออกดอกอยู่บ่พี่น้อง รอบนี้สิออกดอกให้บ่บุนี่ เบิ่งจะออกดอกนะคะ ขายเด้อค่ะ ขายบ่ได้แจกเด้อค่ะ <laughs> โครงการพันล้านเนาะ โครงการพันล้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิแจก สิแจกจั่งใด ขายสุดตัว พู้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ ต้นกล้วยของเจิ้น โอบก็สิบ่หุ้มพู้นแหล้ว พู้นน่ะ โอบกอด มีแต่ต้นใหญ่ๆ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ ค่ะ สุดยอดความสวยความงาม แต่ว่าอันผลน่ะนะ ผลน่ะนะ เฮ็ดจั่งใดจึงสิเกิดผลนะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมให้คำแนะนำเจิ้นให้เด้อว่าเฮ็ดจั่งใดกล้วยจั่งสิออกหมากออกผลดก ผู้ใดเห็นก็ได้ อย่าลืมติดตาม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ